วันนี้พิมพ์ได้สูญเสียคุณย่า ซึ่งเป็นพี่สาวของคุณปู่ไปอย่างไม่มีวันหวนกลับค่ะ หลังจากที่ตั้งศพไว้สี่วันนะคะ วันนี้ก็จะทำพิธีฝังศพค่ะ ตัวแทนที่ออกมารับแขกนะคะ ก็จะรินน้ำขาวและน้ำอัดลมให้กับแขกที่มาร่วมงานค่ะ แขกรับไว้แล้วจะดื่มหรือว่าจะเทลงพื้นก็ได้นะคะ ไม่ถือว่าเป็นการเสียมารยาทค่ะ หลังจากที่มาถึงนะคะ ทุกคนก็จะมาจุดเทียนหน้าโลงศพค่ะ ตัวแทนลูกหลานคุณย่านะคะ จะใช้ผ้าสีแดงหรือว่าสีชมพูค่ะ คาดบนศีรษะของคนเฒ่าคนแก่ที่เป็นผู้ชายนะคะ ซึ่งเป็นธรรมเนียมดั้งเดิมของชนเผ่าอาข่าค่ะ วันนี้มีคนมาร่วมส่งคุณย่าเยอะมากเลยนะคะ หลังจากที่ทานข้าวเที่ยงเสร็จนะคะ เราก็จะเคลื่อนร่างคุณย่าไปที่โบสถ์ค่ะ เพื่อทำพิธีมิสซาปลงศพนะคะ เราเป็นชนเผ่าอาข่าที่นับถือศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกนะคะ ก็จะมีหลาย ๆ อย่างที่เอามาผสมผสานกันค่ะ เดินขึ้นดอยจากบ้านคุณย่ามาถึงโบสถ์ประมาณหนึ่งกิ